ทำไมทะเลทรายซาฮาราถึงมีหิมะตก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในปี 2021 และ 2018 สาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของ PolarVortex กระแสลมเย็นจากขั้วโลกเหนือที่อ่อนตัวลง ทำให้อากาศเย็นจัดไหลลงมาสู่แอฟริกาเหนือ ขณะเดียวกัน ความชื้นจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ถูกลมพัดเข้ามาปะทะกับอากาศเย็น เมื่ออุณหภูมิลดลงต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส ความชื้นในอากาศจึงกลั่นตัวเป็นผลึกน้ำแข็ง และตกลงมาเป็นหิมะ แม้จะเป็นเหตุการณ์หายากมาก แต่ก็แสดงให้เห็นว่าสภาพอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทะเลทรายที่ร้อนที่สุดในโลกก็สามารถมีหิมะตกได้ นี่คือหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจน